ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนี่คือรายการของเราวันนี้เราก็จะมาเล่นฮังเกอร์เกม Yeah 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 มันค้างๆเนาะ ผมมองให้ที่สุดแล้ว ไม่ใช่ โอ้ย เราจะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่นะ เมื่อไหร่จะเริ่ม อ่ะก็อากิโตะ อากิโตะโอราชิ โอ้ sorry อือ ออกตัวช้า ออกตัวช้า ทำไงดี ออกตัวช้าออกตัวช้าออกตัวช้า เฮ้ยโทษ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  เฮ้ย ออกตัวช้า ออกตัวช้า มากๆเราจะฆ่าไอ้บ้านี่ก่อน ออกตัวช้าเย้ ฆ่านายก่อนเลยบ้า มันโคตรโหดสุดๆเลย แต่นายก็ไม่รอดหรอกนะ เพราะมันเป็นทางตัน หรือเปล่าไม่รู้ หรือเปล่าไม่รู้ เพราะชุดนายมันโหด ให้กูตาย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  อ้าว บ้าเอ้ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่ ไม่ โหดสุดๆอะ ไม่มีอาหารดีกว่า กินกี่รออะไร อืม โอเคโอเคเราก็ข้ามเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ช่วยด้วย โอเคมันน่าจะถ่วงเวลาได้นิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยนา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 ยเฮ้ยระบาดจะหมดแล้วตอนนี้ อืม นี่เห็นไหมมันถ่วงเวลาด้วยด้วย ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วหากล่อง กล่อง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  กล่องกล่องกล่อง มันน่าจะ นี่แหละ สคริปต์สคริปต์สคริปต์นะฮะเอ้ย มันแหลกมากเวลาถ่ายอ่ะ ดีกว่าเพื่อเนี่ย อือหือคนตรงกลางน่าจะโหด อืมคน จะหมดแล้ว ชาร์จแป๊บ โอเค เฮ้ยมีแล้วมีแล้วมีแล้ว โอเค ไม่ผ่านไปแล้วนะ โอ้ จะรวยก็ตอบยาก โอ้โห เขาตอบเป็นมอนได้ด้วย เนี่ย โอ้โห จะหาว่าเราแฮกไหมเนี่ย นี่ โอ้อาหารอาหารอาหาร โอเค ว่า ไม่นะ บอกเลยว่าเราตายแน่ ตายได้ไงใครตีเราอ่ะ ใครตีเราอ่ะ พี่ ใครตีเรานะ ไม่ตีเราไม่ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ตายนะ เพราะเราโหดสุดๆ ทำอย่างนี้ไม่เราก็ เป็นผู้หลอกลวง หนอนก็ไม่รอด ทีมไหมล่ะ อืม เอา
พ่อมา
อ้าว
บอกไปซื้อขนม
เฮ้ยมันลงมาแล้วค่ะ เอาเข้าไปเข้า เฮ้ย มี ได้ มี โอเคได้สี่ไป ขอบคุณพี่ๆและน้องๆที่รับชมนะคะบ๊ายบาย